สวัสดีครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องการอ้างอิงทางสถิตินะครับ statistical reference inference statistical inference การอ้างอิงทางสถิติ ใช้ในสถิติอ้างอิงนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เราทราบว่า เราเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ จาก sample ของเรา ใน sample แล้วก็เมื่อได้เป็นค่าสถิติออกมาแล้ว ค่าเช่นค่า x bar ค่าเฉลี่ย ค่า sd ค่าส่วนเบนมาตรฐานไม่มีขีด ค่า ความแปรปรวน ค่า v อะไรเงี้ยนะครับ เราก็อ้างไปที่กลุ่มประชากร อ้างไปที่ประชากร ได้ ว่ากลุ่มประชากรก็น่าจะมีค่าเฉลี่ยแบบเดียวกัน พอเป็นกลุ่มประชากรค่าเฉลี่ยกลายเป็นมิวนะครับ SD กลายเป็นซิกมาใช้สัญลักษณ์ต่างกันนะครับ นี่คือ population ก็อ้างขึ้นไปได้ ในการอ้างเนี้ยเป็นการอ้างโดยใช้ ความรู้อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเรียกว่า ความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็น ภาษาอังกฤษเรียกว่า probability นะครับ probability นะครับ ใช้อ้างไปที่กลุ่มประชากร อ้างไปที่ประชากร ที่ต้องใช้ความน่าจะเป็นอ้างเพราะว่ามันไม่ใช่ข้อมูล 100% ที่จะเป็นไปตามนั้น เพราะว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยเราเก็บมาเฉพาะบางส่วนนะครับ ส่วนเนี้ยส่วนที่อยู่ในวงกลมเนี่ยคือส่วนที่เราได้ข้อมูล แต่ส่วนตรงที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเราไม่ได้ข้อมูลมา ซึ่งอาจจะไม่เป็นไปตาม ไม่ตามค่าที่เราเก็บมาก็ได้ แต่ว่า กลุ่มประชากรเนี่ยอาจจะใหญ่มากเพียงพอที่จะทำให้สามารถสรุปไปที่ ประชากรได้ กลุ่มตัวอย่างอาจจะใหญ่มากพอที่ทำให้สรุปไปที่ประชากรได้นะครับ ซึ่งใหญ่ขนาดไหนใช้สถิติอะไรอ้างไปนี่เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็น concept ของ การอ้างอิงทางสถิตินะครับ statistical inference ลองมาดูตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ บอกว่า a behavioral biologist นักชีววิทย นักพฤติกรรมศาสตร์ทางชีววิทยาประมาณนี้ ต้องการ shipment ต้องการสั่ง แฮมสเตอร์ Hamster within 2 weeks ภายใน 2 สัปดาห์ so that his experiment can proceed on schedule การทดลองเขาจะได้เป็นไปตามตารางที่กำหนดนะครับ ต้องการสั่งแฮมสเตอร์ให้มาถึงภายใน 2 สัปดาห์ There are three places from which he can order the animals. มี 3 ที่ที่สั่งจัดมาได้ The quality and price are the same at all three. คุณภาพของแฮมสเตอร์และราคาเนี่ยเท่ากัน เพียงแต่ว่าบางที่ส่งทัน บางที่ส่งไม่ทัน However, in the past, he has noticed that the time required to fill an order varies from one supply company to another. ก็ต่างๆกันไปนะครับ แต่ละบริษัทไม่เท่ากัน Looking over his records ดูที่ข้อมูลที่เขามีนะครับ He finds that the proportion เขาพบว่าอัตราส่วนในการสั่งแล้วได้ภายใน 2 สัปดาห์ของแต่ละบริษัทเป็นอย่างนี้ A บริษัท A อัตราส่วนคือ 0.6 ก็คือสั่งไป 100 ครั้งเนี่ยจะได้ใน 6 สัปดาห์คือ 60 ครั้ง 0.60 ก็คือ 60 ส่วนร้อยนะครับ 60 ส่วนร้อยอย่างเงี้ยนะครับ บริษัท B เนี่ยสั่งไป100ครั้งได้ 80 ครั้ง บริษัท C สั่งไป100ครั้งได้ 35 ครั้งใน 2 สัปดาห์ นอกนั้นไม่ได้ใน 2 สัปดาห์นะครับ เขาพบว่า these proportions are estimates of the probability of receiving an order within 2 weeks เป็นอัตราส่วนที่น่าจะได้รับ เป็นอัตราส่วนของความน่าจะเป็นที่จะได้รับแฮมสเตอร์ใน 2 สัปดาห์ Looking at these estimated probabilities ดูจากความน่าจะเป็นนี้แล้ว นักชีววิทยาก็เลยสรุปว่าเขาควรจะสั่งแฮมสเตอร์จากบริษัท B ก็อันนี้เป็นนี่ก็เป็นตัวอย่างในการใช้ความน่าจะเป็น แต่ว่าถึงแม้เขาจะสั่งหนูจากอาจจะไม่ใช่หนูก็ได้เป็นแฮมสเตอร์ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นหนูหรือเปล่า ก็ถึงแม้ว่าจะสั่งแฮมสเตอร์จากบริษัท B ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะได้แฮมสเตอร์ภายใน 2 สัปดาห์ 100%เพราะว่านี่เป็นการอ้างอิงจากความน่าจะเป็นจากข้อมูลเก่า ว่าน่าจะได้เยอะที่สุดแล้วก็คือ 80% นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการอ้างอิงทางสถิตินะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ โอเค สวัสดีครับ